บริษัท ซินเท็ค อินเตอร์ จำกัด ก็จดทะเบียนมาตั้งแต่ปี 2535 เริ่มทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องน้ำมันอุตสาหกรรม น้ำมันสิ่งทอ จากประสบการณ์ที่เราทำงานมา 20 กว่าปี เราได้พัฒนาเกี่ยวเรื่อง Business จากน้ำมันหล่อลื่นกลายเป็น chemical กลายเป็นเรื่องของ consult เรื่อง engineer spare part ปัจจุบันลูกค้าเราเป็นลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรมทั่วๆไป แล้วก็โรงงานไฟฟ้า ตอนนี้เราเป้าหมายของเราก็คือเรื่องของการพัฒนา เราต้องการพัฒนาบุคลากรพัฒนาบริษัท ก็ต้องการเทคโนโลยีเข้ามา ของริโก้เราต้องการเทคโนโลยีเพื่อมาสอดคล้องกับบริษัท เพื่อไปพัฒนาเกี่ยวด้านเทคโนโลยีไอทีออนไลน์ เขาเอาสิ่งดีๆมาเราก็ยินดีรับ
ในส่วนของบริษัท ซินเท็ค อินเตอร์ ค่ะ เป็นลูกค้าที่ยังไม่เคยใช้สินค้าและบริการกับทาง Ricoh เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะทางเราได้มีการมานำเสนอตัว Multi Function เป็นอันดับแรกนะคะ หลังจากนั้นก็มีการติดต่อลูกค้าเพื่อนำเสนอสินค้าอื่น ๆ ที่ Ricoh มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว IT Service ในส่วนของคอมพิวเตอร์ ส่วนของ IP Phone ในส่วนของซอฟต์แวร์ OpenB นะคะ แล้วก็ในส่วนของคอมพิวเตอร์ต่างๆ ด้วยค่ะ
ก็การที่บริษัทเลือกรับบริการจากทาง Ricoh เนี่ยเนื่องจากว่าทางเราเล็งเห็นว่าเราต้องการจะใช้เครื่อง multifunction ระบบ IT ให้กับทางออฟฟิศใหม่ที่เราทำการก่อตั้งนะครับผมรวมทั้งระบบห้องประชุมด้วย ซึ่งทาง Ricoh เนี่ยมีการตอบโจทย์ครอบคลุมให้เราทั้งหมด
พอเราได้รับข้อมูลต่างๆเข้ามาเสร็จนะครับ ทางเราก็ได้ทำการออกแบบ solution ให้เหมาะสมกับการใช้งานโดยนำเทคโนโลยีต่างๆในปัจจุบันนะครับ มาตอบโจทย์ความต้องการของทางลูกค้า เพื่อที่จะรองรับการตลาดในอนาคตต่อไป
ก็ถ้าในส่วนของห้องประชุมเนี่ยทำให้เราสามารถติดต่อกับทางสาขาต่างๆ ที่อยู่ทางภาคใต้ และก็ทางโคราชได้สะดวกมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องทำให้ทางพนักงานเนี่ยขึ้นมาประชุมที่ออฟฟิศแม่ที่กรุงเทพอย่างเดียว สามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็ในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยทาง Ricoh มีการตอบโจทย์ในส่วนของการเข้ามาแก้ปัญหาต่างๆ ให้กับทางเราได้อย่างรวดเร็ว เครื่องปริ้นตัว multifunction เนี่ยทางเราก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับผม ในส่วนของ Ricoh เนี่ยที่ทางบริษัทประทับใจคือในรูปแบบของการที่เข้ามาเป็น ดูแลเราในภาพรวมทั้งหมดนะครับคล้ายๆกับว่า ถ้าเราติดปัญหาอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะโทรไปติดต่อกับทาง Ricoh เข้ามาดูแลได้หมดเลยทั้งระบบโทรศัพท์ระบบคอมพิวเตอร์ IP Phone ซึ่งแตกต่างกับเจ้าอื่นที่เราจะต้องมีซัพพลายเออร์หลายๆเจ้าแต่อันเนี้ยเราสามารถที่จะดีลกับทาง Ricoh ได้โดยตรง Ricoh เข้ามาดูแลเราให้ทั้งหมด นะครับผมตอบโจทย์มาก
Ricoh.